เจ้าของร้านอาหารบางคนทำกับข้าวไม่เป็นด้วยซ้ำแต่ทำไมเขาถึงสามารถบริหารธุรกิจร้านอาหารของเขาจนขยายสาขาได้ทั่วประเทศ แม้แต่เจ้าของร้านเสริมสวยบางคนไดร์ผมก็ยังไม่เป็นสระผมให้ลูกค้าก็ยังทำไม่ได้ แต่ทำไมเขาถึงสามารถดูแลธุรกิจของเขาให้เติบโตขึ้นทุกปีและดูแลพนักงานได้เป็นอย่างดีจนธุรกิจนั้นเลี้ยงเขาและครอบครัวได้ แล้ววันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของร้านนวด อยากจะเป็นเจ้าของร้านสปา เรายังจะติดกรอบของคำว่าฉันนวดไม่เป็นฉันไม่มีเวลาไปเรียนนวดกันอีกเหรอคะ เราไม่จำเป็นต้องทำเป็นทุกอย่าง แต่เราต้องรู้ว่าเราควรรู้อะไร และที่ BSA Academy ของเราเจ้าของร้านไม่ต้องมาเรียนเองก็ได้ค่ะ มา coaching เรื่องของการดีไซน์คอร์สสปาเมนูเรียนรู้เรื่องหลักการบริหารจัดการ การจ่ายเงินเดือนพนักงานมีแบบไหนอะไรยังไงบ้าง การซื้อ product การซื้อผลิตภัณฑ์ เราต้องเลือกซื้ออะไรแบบไหน รู้หลักของการบริหารจัดการการดีไซน์คอร์สสปาเมนู ส่วนในเรื่องของการปฏิบัติ คุณสามารถส่งพนักงานมาเรียนได้ค่ะสนใจรับสิทธิ์นี้นะคะ
Wow.
ค่าเรียนเนี่ย ได้2คน นั่นหมายความว่าพนักงานมาเรียนภาคปฏิบัติ และตัวเจ้าของร้านเองมาเรียน coaching 2 ชั่วโมงในเรื่องของการบริหารจัดการและการดีไซน์สปาเมนูค่ะ ถ้าใครสนใจรับสิทธิ์นี้นะคะ add ไลน์แล้วก็ทักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ